มันถึงเวลาแล้วสินะ ที่ผมต้องเปิดเผยสูตรในการฟาร์มจากเวลหนึ่งถึงเวล สามพัน โดยแต่ละดันต่างๆ จะมีเทคนิคในการฟาร์มไม่เหมือนกัน และวันนี้ผม CFILM V2 จะมาบอกเทคนิคในการฟาร์มทั้งหมดจากเวลศูนย์ถึงเวล สามพัน จะมีเทคนิคอะไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วมารับชมกันได้เลยใน Omini X Beta สี่จุดหก
ทุกคนเคยเจอปัญหานี้ไหม ลงดัน Ultimate แล้วตาย หา key เอเลี่ยน X ไม่ได้ หาเกาะเวบิกไม่เจอ ดาบแอสคารอนไม่ยอม drop สักที หรือว่าจะเป็นหาไอเทมต่างๆในเกมไม่ได้ แต่ว่าปัญหานี้จะหมดไป เพราะมี CFILM Shop บริการรับฟาร์มไอเทมต่างๆใน Omini X ในราคาที่ถูกที่สุด การันตีโดย CFILM V2 สำหรับใครที่สนใจ สามารถทักเฟซได้เลย ลิงก์เฟซอยู่ใต้ description นะครับผม
โอเค ก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับอยู่กับผม CFILM นั่นเองนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนการฟาร์มตั้งแต่เวลศูนย์นะครับผมถึงเวล สามพัน เลยนะครับผมอย่างแรกนะครับเมื่อผู้เล่นใหม่กดเข้า map มานะครับก็จะมาเกิดตามจุดต่างๆนะครับโดยจุดแรกนะครับผมจะมีตรงตึกทองตรงนี้ แล้วก็ตรงสนามบอลตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงร้านน้ำปั่นบริเวณตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับผมเป็นบริเวณหน้าตึกสีฟ้านะครับโดยจุดเกิดของเราจะมีทั้งหมดสี่จุดนะครับผมก็จะ random เอานะครับผมเมื่อเกิดตามจุดต่างๆแล้วนะครับผู้ชมตามผมมาเลยนะครับผมก็เดินเลยตึกทองมาตรงนี้นะครับผมก็สำหรับผู้เล่นใหม่ก็ต้องมาเก็บ Omnitrix ก่อนนะครับผมโอเคก็เดินเข้ามานะครับจะเห็นกับตึกสีแดงตรงนี้นะครับผมก็จะเจอกับถ้ำอะไรสักอย่างนะครับแล้วก็เข้าถ้ำไปเลยนะครับผมแบบนี้นะครับผมก็จะทำการวาร์ปมาที่จุดเก็บ Omnitrix นั่นเองนะครับผมเมื่อมาถึงแล้วนะครับทำการกด E เก็บได้เลยนะครับแบบนี้เลยนะครับแต่ผมกดไม่ได้นะเพราะว่าผมเป็น Ultimate แล้วนะครับผมโอเคเมื่อกด E เสร็จนะครับนาฬิกาเราก็จะกลายเป็น Omnitrix Classic นั่นเองนะครับและเมื่อท่านผู้ชมเก็บนาฬิกาเสร็จแล้วนะครับทำการกดเอาโทรศัพท์ขึ้นมาแบบนี้หรือว่าจะกด M ก็ได้นะครับและทำการกดรูปแฟ้มสีฟ้าๆตรงนี้นะครับกด double click ไปแบบนี้นะครับผมก็จะเป็นการ save นะครับผมหรือว่าอีกวิธีหนึ่งนะครับท่านผู้ชมกดที่ช่องแชทตรงนี้นะครับแล้วพิมพ์ตามผมเลยนะครับว่าทับ save นะครับผมก็ S A V E เนาะ โอเคทำการกดแบบนี้นะครับผมก็จะ save ให้อัตโนมัตินะครับหรือว่าจะกด M โทรศัพท์ก็ได้นะครับผมก็สามารถทำได้สองแบบนะครับผมโอเคเมื่อเราเก็บ Omnitrix เสร็จแล้วนะครับผมเลเวลของเราก็จะกลายเป็นศูนย์นะครับวิธีการเช็คเลเวลนะครับผมให้ทำการกด M เอาโทรศัพท์ขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วกดตรงรูปธนาคารนะครับผมก็จะแสดงเลเวลของเรานะครับตอนนี้ผมอยู่ที่เลเวล สามพันเนาะก็คือเลเวลตันแล้วนั่นเองนะครับผมแต่สำหรับผู้เล่นมือใหม่นะครับก็จะกลายเป็นเลเวลศูนย์เนาะสำหรับเงื่อนไขในการฟาร์มดันแรกนะครับท่านผู้ชมต้องมีเลเวล ยี่สิบห้านะครับผมถึงจะสามารถเข้าร่วมดันในการฟาร์มได้นะครับผมสำหรับวิธีการทำให้เราเลเวล ยี่สิบห้า นะครับผมเราต้องการแปลงร่างเล่นไปเรื่อยๆนะครับจะแปลงร่างเป็นตัวอะไรก็ได้นะครับสำหรับการแปลงร่างก็คือกด R นะครับผมแล้วก็ Q กับ E ในการเลื่อนหมุนซ้ายหมุนขวานั่นเองนะครับผมแล้วการกด T ในการแปลงร่างนะสมมติผมเลือก Humungousaur นะครับผมโดยที่ถ้าหลอดสีเขียวเต็มหนึ่งหลอดนะครับก็จะเท่ากับหนึ่งเลเวลนั่นเองนะครับผมสำหรับ Omnitrix Classic นะครับผมการแปลงร่างหนึ่งครั้งนะครับก็จะเพิ่มหนึ่งเลเวลนั่นเองนะครับให้ท่านผู้ชมนะครับแปลงร่างไปเรื่อยๆนะครับแปลงร่างไป ยี่สิบห้า ครั้งนะครับผมเราก็ทำการเลเวล ยี่สิบห้า นะครับและอย่าลืมกด save ด้วยนะครับผมนี่กด save แบบนี้เลยนะครับผมคือข้อเสียของ map นี้นะครับผมถ้าเราไม่กด save เราออกไปเลยนะครับผมเลเวลของเราก็จะหายนั่นเองนะครับผมก็อย่าลืมกด save ทุกครั้งนะครับผมในการฟาร์มเนาะโอเคเมื่อท่านผู้ชมแปลงร่างเล่นไปจนเลเวล ยี่สิบห้า แล้วใช่ไหมครับท่านผู้ชมตามผมมาเลยนะครับอย่าลืมกด save ก่อนนะครับผมให้ทำการ เอ่อผู้เล่นใหม่จะไม่มี hoverboard เนาะทำการเดินมาหรือว่าแปลงร่างเป็น Heat Blast ก็ได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะแปลงร่างเป็น Heat Blast นะครับผมโดยเอเลี่ยนเริ่มต้นนะครับผมจะมีทั้งหมด สิบ ตัวนั่นเองนะครับผมก็จะมีตัวเริ่มต้นเลยนะครับผมสำหรับตัวที่ผมแนะนำให้ใช้ในนาฬิกาคลาสสิกนะครับก็คือเจ้า Heat Blast นั่นเองนะครับผมจะหาก่อนนะครับผมให้ท่านผู้ชมนะครับแปลงร่างเป็น Heat Blast นะครับผมตอนนี้ผมจะเริ่มจากจุดเก็บ Omnitrix จุดแรกนะครับผมทำการกด skill Z นะครับแล้วก็บินมันเลยนะครับผมบินตรงมาเลยนะครับผม บินตรงมาแล้วจะสังเกตเห็นดันตรงนี้นะครับจะมีภาษาอังกฤษอยู่นะครับผมทำการเดินมาตรงนี้ แล้วกด E เข้าร่วมดันได้เลยนะครับ จะรอดันเริ่มประมาณ ยี่สิบ วิเนาะ โอเค ตอนนี้ผมก็จะรอดันเริ่มนะครับผมอีก สิบสี่ วินั่นเองนะครับผม โอเค ตอนนี้มอนก็จะเกิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมให้ท่านผู้ชมกด skill C อย่างเดียวเลยนะครับผม เพราะ Heat Blast อาสำคัญที่ skill C นะครับผม โอเค กด skill C แบบนี้เลยนะครับผม มันจะมีทั้งหมด ห้า wave นะครับผม ตอนนี้ก็สังเกตที่ดีนะครับ ตอนนี้ผมก็ wave ที่ สอง แล้วนะครับ แล้วก็ต้องตี monster นะครับให้ครบ ห้า wave นะครับถึงจะจบดันหนึ่งนะครับผม โอเค ก็ใช้ Heat Blast ไปเรื่อยๆเลยนะครับผม โอเค ตอนนี้ก็ wave ที่ สี่ แล้วนะครับสำหรับ wave ที่ ห้า ของทุกดันนะครับ ก็จะกำเนิดบอสขึ้นมานั่นเองนะครับ เดี๋ยวดันนี้ก็จะเป็นอ่าไอ้บอสตัวหุ่นยนต์สีแดงๆเนาะ โอเค ก็จะเป็นบอสตัวนี้เลยนะครับผม โอเคทำการวิ่งจุกมานะครับ แล้วก็ใช้ skill เนาะ โอเค ถ้ามันมาใกล้เราก็กด skill Z นะครับผม กด skill Z เพื่อจุกออกมาแบบนี้นะครับ สามารถบินจุกมาได้นะครับ ก็คือ skill Z ก็คือการบินนั่นเองนะครับผม โอเค ตอนนี้มอนก็เจ็บหนักแล้วนะครับ ให้เรากด skill C เผาไปเลยนะครับผมแบบนี้นะครับ แล้วก็เคลียร์ลูกกระจอกมันนะครับผม โอเค ก็จบดันแล้วนะครับผม ก็ประมาณนี้สำหรับการฟาร์มดันแรกเนาะสำหรับการฟาร์มดันแรกนะครับผม เมื่อเราฟาร์มจนจบดันแล้วนะครับ เลเวลของเราจะเพิ่มสามเลเวลต่อการจบดันหนึ่งครั้งนะครับผมสำหรับดันเริ่มต้นเนาะ โอเค เมื่อท่านผู้ชมฟาร์มถึงเลเวลเจ็ดสิบห้า แล้วนะครับ เราก็ต้องไปเปลี่ยนที่ในการฟาร์มนะครับ ก็คือไปดันที่ สอง นั่นเองนะครับผมให้ชมตามผมมาเลยนะครับ กลับไปที่จุดเก็บ Omnitrix จุดเดิมตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็หาเอ่อมันจะมีรูแบบนี้นะครับผมก็ทำการเดินเข้ารูกลับเข้า warp ไปในเมืองเลยนะครับผมโอเค แบบนี้เลยนะครับผมเมื่อออกจากรูแล้วนะครับให้ทำการเดินมาหรือว่าจะแปลงร่างเป็น Heat Blast ก็ได้นะครับแต่ผมจะใช้ Jet Ray เนาะเพื่อความรวดเร็วเนาะใช้ Jet Ray โอเคสำหรับมือใหม่ก็จะ Heat Blast ตามผมมาได้เลยนะครับผมบินเลยตึกทองมาแบบนี้นะครับผมบินเลยมาจะเจอกับพิพิธภัณฑ์ของ ด็อกเตอร์แอนิมอลแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับเทคนิคในการฟาร์มดันนี้นะครับผมท่านผู้ชมกด E เข้าไปแบบนี้เลยนะครับแล้วก็เดินตามผมมานะครับตัวที่ผมแนะนำให้ใช้ในดันนี้ก็คือ Game Master นั่นเองนะครับผมโอเค เดี๋ยวผมจะหา Game Master ก่อนนั่นเองนะครับผมสำหรับนาฬิกาคลาสสิกจะมีอยู่แล้วนะครับสำหรับ Game Master เนาะโอเคฟึบ โอเค ประมาณนี้นะครับผมให้เราทำการมาหลบที่เท้าไดโนเสาร์นะครับผมและทำการกด skill C นะครับผมเพื่อสร้างป้อมปืนใหญ่แบบนี้นะครับผมแต่ผมกดพลาดนะโอเค ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับดันนี้เนาะไม่มีอะไรมากเนาะเอ่อ skill C ของ Game Master จะเคลียร์มอนได้ประมาณ สองถึงสาม wave เลยนะครับผมสำหรับดันนี้เนาะโอเค จะยืนประมาณตรงนี้นะครับผมประมาณตรงเล็บไดโนเสาร์ตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวรอมอนเกิดก่อนนะครับ skill ปืนก็จะหายไปแล้วนะครับผมให้ทำการกดตั้งป้อมแบบนี้นะครับผมมันจะติดนะสังเกตว่าไอ้พวกลูกกระจอกมันจะเดินติดไดโนเสาร์แบบนี้นะครับให้เราตั้งป้อมแบบนี้ไปเรื่อยเลยนะครับผมนี่เสียงจะดังหน่อยนะครับผม โอเค มันก็จะยิงเคลียร์มอนไปเรื่อยๆนะครับผมสำหรับดันนี้เนาะโอเค ก็ตอนนี้มันก็เห็นปะประมาณสอง wave เลยนะครับบอสเกิดแล้วนะครับสำหรับด็อกเตอร์นิโมเนาะโอเคเดี๋ยวเราตั้งป้อมก่อนนะครับผม skill cooldown นานหน่อยนะครับผมแต่ว่า skill นึงก็เคลียร์มอนได้เยอะเลยนะครับสำหรับ Game Master เนาะก็เป็นตัวที่ใช้ในการฟาร์มดีมากๆนะครับผมสำหรับเลเวลเริ่มต้นเนาะโอเค กดไปเลยนะครับผม โอเคครับผมตอนนี้ด็อกเตอร์นิโมก็โดนนะครับผม skill ค่อนข้างที่จะรุนแรงนะครับผมสำหรับเกมเมเทอร์เนาะโอเคเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับผมตอนนี้อนิโมก็ใกล้จะตุยแล้วนะครับผมโอเคก็เป็นการจบดันหนึ่งไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับดันนี้เนาะผมแนะนำให้ใช้เกมเมเทอร์นั่นเองนะครับโดยการไปหลบหลังเล็บของไดโนเสาร์นั่นเองนะครับผมก็ชิวๆเลยนะครับผมสำหรับดันนี้เนาะก็ให้ท่านผู้ชมนะครับฟาร์มดันนี้ไปจนถึงเลเวลหนึ่งร้อยเก้าสิบเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกด save ด้วยนะครับผมเมื่อถึงเลเวลหนึ่งร้อยเก้าสิบแล้วนะครับผมนาฬิกาคลาสสิกเราจะเปลี่ยนเป็นสีฟ้านั่นเองนะครับผมแล้วก็ให้ท่านผู้ชมนะครับตามผมมาเลยนะครับเพื่อที่จะไปทำนาฬิกา Alien Force นั่นเองนะครับโอเคออกจากพิพิธภัณฑ์มานะครับผมแล้วก็ทำการบินตามถนนมาแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็เลี้ยวขวาแบบนี้นะครับผมจะเจอกับตึกอซิมาตะเนาะแล้วก็ตรงยาวเลยนะครับผมมาที่ยานของช่างประปานั่นเองนะครับผมก็มือใหม่อาจจะใช้ Heat Blast บินมาก็ได้นั่นเองหรือว่าใช้อัปเกรดก็ได้นะครับผมโอเคทำการกด E เข้าไปในยานช่างประปาแบบนี้เลยนะครับผมและเมื่อวาร์ปเข้ามาแล้วนะครับผมจะเจอกับประตูสองประตูนะครับให้เราเปิดประตูสีอ่าสีเขาเรียกว่าอะไรสีเทาเหรอให้การกดปุ่มตรงนี้นะครับผมปุ่มสีดำๆเนาะกดเข้าไปเลยนะครับแล้วก็กด E ตรงปุ่มสีเขียวนะครับผมโอเคเมื่อกด E เสร็จแล้วนะครับให้ทำการหันกลับมาอีกประตูนึงนะครับแล้วก็กดปุ่มสีดำแบบนี้นะครับก็จะเข้ามาตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวผมยัดคืนล่างก่อนนะครับผมมันก็จะมีอยู่สองอย่างนะครับก็คือการ reclass หรือว่าทำนาฬิกา Alien Force นั่นเองนะครับให้ท่านผู้ชมกดตัว E นะครับผมในการเปลี่ยนเป็นนาฬิกา Alien Force แบบนี้นะครับเมื่อเรากด E เสร็จแล้วนะครับนาฬิกาของเราก็จะกลายเป็นนาฬิกา Alien Force แล้วนะครับผมเมื่อเราเปลี่ยนนาฬิกาเป็น Alien Force แล้วนะครับทำการกลับโลกที่เดิมนะครับผมโอเคก็เดินมาตรงนี้เนาะแล้วกด E กลับไปแบบนี้เลยนะครับแล้วก็หันหลังกลับมาเจอกับประตูแดงแบบนี้นะครับแล้วก็กด E นะครับเพื่อรอการวาร์ปส่งตัวกลับโลกเหมือนเดิมนะครับผม เมื่อทำนาฬิกา Alien Force เสร็จแล้วนะครับผมท่านผู้ชมกลับมาฟาร์มดันเดิมนะครับไปจนถึงเลเวลสองร้อยห้าสิบนะครับผมเมื่อถึงเลเวลสองร้อยห้าสิบแล้วนะครับผมท่านผู้ชมทำการเปลี่ยนดันนะครับโดยการบินตรงมาจะเจอกับอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะปราสาทของอัศวินอมตะนั่นเองนะครับบินเลยมาตรงนี้นะครับจะเจอกับดันเลเวลสองร้อยห้าสิบนะครับผมโอเคสำหรับดันนี้นะครับก็คือดันเลเวลสองร้อยห้าสิบนั่นเองนะครับผมดันนี้ค่อนข้างที่จะฟาร์มยากนะครับผมเพราะว่าเอเลี่ยนตัวเก่าๆของเราหายไปแล้วนั่นเองนะครับเอเลี่ยนในนาฬิกาคลาสสิกนั่นเองนะครับตอนนี้ก็จะเป็นเอเลี่ยนในนาฬิกา Alien Force นะครับโดยจะมีแค่ประมาณไม่กี่ตัวเองนะครับผมที่จะสามารถใช้ได้ก็คือแต่ผมแนะนำให้ใช้เอ่อ Coma Stone นะครับผมผมคิดว่า Coma Stone มันก็ใช้ได้นะครับแต่ว่าใช้ระยะเวลานานหน่อยนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะใช้ให้ดูนะครับสำหรับเจ้า Coma Stone ในการฟาร์มดันนี้นั่นเองนะครับให้เรากด skill Z นะครับผมแล้วก็มาจอดตรงประตูแบบนี้นะครับให้เรากด skill C แบบนี้นะครับมันจะทำการสร้างลูกบอลพลังงานนะครับแล้วก็สามารถเคลียร์มอนได้เร็วนะครับผมประมาณนี้สำหรับ Coma Stone เนาะแต่ข้อเสียก็คือ skill ของมัน cooldown ช้ามากๆนั่นเองนะครับผมแต่ก็มีตัวอื่นที่สามารถใช้ได้ก็คือเจ้าเบนสตอมนั่นเองนะครับผมแต่ผมชอบ Coma Stone มากกว่าเนาะเพราะว่าแบบ skill มัน โอ พี กว่านะครับผมแต่ว่า cooldown ช้านิดหน่อยนะครับอันนี้คือข้อเสียเนาะก็ให้เราฟาร์มจากเลเวลสองร้อยห้าสิบนะครับผมไปจนถึงเลเวลสามร้อยห้าสิบเลยนะครับเพราะว่าถ้าเราเลเวลสามร้อยห้าสิบแล้วนะครับผมเอเลี่ยนตัวเก่าๆจะกลับมาไม่ว่าจะเป็น Heat Blast โฟร์อาร์มเกมเมเทอร์อะไรเงี้ยจะกลับมาหมดเลยนะครับก็ให้เราฟาร์มดันนี้นะครับผมไปจนถึงเลเวลสี่ร้อยเลยนะครับผมโอเคก็จบดันแล้วนะครับผมก็จะช้าหน่อยนะครับสำหรับ Coma Stone นะครับก็อดทนเอานิดนึงนะครับหรือว่าใครมีเพื่อนก็สามารถให้เพื่อนมาแบกได้นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมแต่ถ้าใครขี้เกียจฟาร์มก็ใช้บริการร้านซีฟิล์มช็อปได้นะครับเวลศูนย์ถึงเวลตันใช้เวลาแค่สิบสองชั่วโมงเองนะครับผมสำหรับดันนี้นะครับผมเมื่อเราเลเวลสามร้อยห้าสิบแล้วนะครับผมตัวที่ผมแนะนำให้ใช้ในการฟาร์มก็คือ โฟร์อาร์ม นั่นเองนะครับเพราะว่าเอเลี่ยนตัวเก่าๆจะกลับมาแล้วเนาะก็ โฟร์อาร์ม หรือไม่ก็ Heat Blast ก็ได้นะครับผมโดยการหลบหลังหินตรงนี้เนาะ โอเค ประมาณนี้นะครับผมก็ให้เราฟาร์มดันนี้นะครับผมไปจนถึงเลเวล สี่ร้อย เลยนะครับเมื่อเลเวล สี่ร้อย แล้วนะครับก็ตามผมมาได้เลยนะครับเราก็ต้องออกนอกอวกาศกันแล้วนะครับผมโอเคเมื่อเราฟาร์มดันอซิมาตะจนถึงเลเวล สี่ร้อย แล้วนะครับผู้ชมตามผมมาตรงตึกทองตรงนี้แล้วผู้ชมนะครับบินมาที่ยานของวิวแก๊กได้เลยนะครับผมตรงมาอย่างเดียวนะครับจากตึกทองเนาะจะสังเกตเห็นยานวิวแก๊กแบบนี้เลยนะครับผมด้านนี้ก็เลเวล สี่ร้อย ในการฟาร์มนะผมแล้วมาใช้พวกเอ่อโฟอาร์มก็ได้นะครับผมสำหรับตัวนี้เนาะโอเคผมลืมบอกอย่างนึงนะครับผมสำหรับการฟาร์มดันเลเวล สองร้อยห้าสิบ นะครับผมเมื่อเราถึงเลเวล สามร้อยห้าสิบ แล้วนะครับผมแนะนำให้ใช้ Jet Ray นะครับผมบินไปเก็บ ดี เอ็น เอ ของเวบิกนะครับผมเพื่อที่จะใช้เวบิกในการฟาร์มเนาะสำหรับเวบิกนะครับผมก็สามารถทำได้ตั้งแต่เลเวล สามร้อยห้าสิบ เลยนะครับผมก็ใช้ Jet Ray ธรรมดานะครับผมบินไปเก็บ ดี เอ็น เอ เอานะครับผมแต่ว่าจะช้าหน่อยแต่ถ้าใครทำไม่เป็นก็สามารถใช้บริการร้าน C Film Shop ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวพี่ทำการจัดให้นะครับผมบินไปเก็บ ดี เอ็น เอ เวบิกมาฟาร์มแบบชิวๆเลยนะครับผมใครที่มีเวบิกแล้วนะครับผมก็จะสามารถฟาร์มได้ง่ายขึ้นอย่างนี้เลยนะครับผมโอเค โอ้ยโอเคโอเคเหยียบแบบเนี้ยผู้ชมคือทีเดียวมันตุยหมดนะครับผมผมเหยียบไม่โดนหรือเปล่าผู้ชมโอเคเหยียบใหม่วับ เรียบร้อยนะผมคือการเหยียบหนึ่งทีของเวบิกคือมันรุนแรงมากนะครับถ้าเป็นดาเลเวลสองร้อยห้าสิบนะครับผมก็คือตุยนะครับเหยียบทีเดียวนี่เคลียร์ wave ได้ประมาณสอง wave เลยนะครับผม วับก็เวบิกจะฟาร์มง่ายแบบนี้เลยนะครับผมก็เหยียบไปเรื่อยๆนะครับผมรอบอสเกิดเลยนะครับมาดูกันนะครับว่าบอสจะเป็นวิวแก๊กหรือว่าเจ้าซิกซิกนั่นเองนะครับผมผมแนะนำให้ใช้เวบิกนะครับผมเพราะว่ามันฟาร์มไวจริงๆนะครับผมสำหรับคนที่นาฬิกา Alien Force ยังไม่ขึ้น ultimate นะใช้เวบิกมาฟาร์มได้นะครับผมว่าเวบิกมันฟาร์มเร็วมากนะครับผมโอเคเหมือนบอสจะมาแล้วนะครับผมผมไม่แน่ใจว่าเป็นบอสตัวไหนอาจจะเป็นซิกซิกหรือเปล่าโอเคเนี่ยผมเบบี้คือมันฟาร์มเร็วจริงนะครับผมคือแบบเนี้ยแค่ได้จบดันแล้วนะครับผมก็ให้เราฟาร์มดันนี้นะครับผมไปจนถึงเลเวลห้าร้อยนะครับเมื่อเราเลเวลห้าร้อยแล้วนะครับเลเวลของเราก็จะสามารถทำนาฬิกา Ultimatrix ได้แล้วนะครับเมื่อเราทำนาฬิกา Ultimatrix ได้แล้วนะครับให้เรากลับมาฟาร์มดันนี้เหมือนเดิมนะครับโดยทำการใช้ bug skill Z skill C ของคิวแมงกะซอนนะครับผมให้ฟาร์มไปเรื่อยๆจนถึงเลเวลเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับผมเมื่อถึงเลเวลเจ็ดร้อยห้าสิบแล้วนะครับให้ชมตามผมมาได้เลยนะครับผมให้ท่านผู้ชมนะครับผมบินกลับมาที่โลกได้เลยนะครับแล้วก็มาที่ปราสาทของ ดี เอ็น เอ Alien นะครับไม่ใช่ปราสาทเดี๋ยวมันคือเสาอากาศของ ดี เอ็น เอ Alien นะครับผมก็มาตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็กด E เข้าได้เลยนะครับผมโอเคตัวที่ผมแนะนำให้ใช้นะครับก็คือเจ้า Humungousaur นั่นเองนะครับเพราะว่าเราเป็นนาฬิกา ultimate แล้วนะครับผมสำหรับใครที่ทำ ultimate ไม่ได้นะครับผมก็สามารถมาใช้บริการร้าน C Film Shop ได้นะครับผมเพราะว่ามันต้องลงดันเนาะมันค่อนข้างที่จะยากนะครับผมโอเคเมื่อมันเกิดแล้วนะครับให้เรา spam skill Z skill C แบบนี้ได้เลยนะครับผมหรือจะกด skill X ไปแถมไปด้วยก็ได้นะครับผมเผื่อมือเราว่างเนาะโอเคกระโดดไปแบบนี้ได้เลยนะครับผมนี่เป็นไงโอเคบอสดันนี้จะเป็นไฮบีดนะครับผมเลือดประมาณ สามพัน นะครับผมโอเค แบบนี้เลยนะครับผมนี่โดดบับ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  ชิวๆเลยนะครับผมนี่เรียบร้อยแล้วผมสำหรับดันนี้เนาะก็ให้เราฟาร์มดันนี้นะครับผมไปเรื่อยจนถึงเลเวล หนึ่งพันสองร้อย นะครับผมเมื่อเราเลเวล หนึ่งพันสองร้อย นะครับผู้ชมตามผมมาได้เลยนะครับด้านต่อไปก็คือดันเลเวล หนึ่งพันสองร้อย นั่นเองนะครับผมจะใช้ Ultimate Webik เนาะโอเคแล้วก็ผู้ชมตามผมมาได้เลยนะครับผมบินมาแบบนี้ได้เลยนะครับสำหรับ Ultimate Webik นะครับผมก็บินมาจะเจอกับยานวิวแก๊กใช่ไหมแล้วก็บินขึ้นไปอีกนะครับผมนี่มันจะอยู่ข้างบนนะครับผม โอเค ประมาณนี้ได้เลยนะครับผมบินขึ้นมาจะเจอกับดันเลเวล หนึ่งพันสองร้อย นะครับผมแล้วก็ทำการกดขึ้นล่างแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับดันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมตัวที่ผมแนะนำให้ใช้ก็คือเจ้าฮิวแมงกะซอเหมือนเดิมนะครับสำหรับดันนี้นะครับผมจะมีโอกาส drop เอ่อเจ้าดาบหุ่นยนต์ด้วยนะครับนี่เดี๋ยวผมจะพาไปดูเนาะ ก็จะมีโอกาส drop ดาบสามเล่มนี้นะครับผมก็ลุ้นเอานะครับอยู่ที่ดวงนะว่าจะได้ไหนนะครับแต่คนนิยมก็คือดาบอันนี้นะครับก็คือดาบเจ้าหุ่นยนต์นั่นเองนะครับแล้วก็ท่านผู้ชมนะครับผมมาตรงดันนี้ได้เลยนะครับแล้วก็กด E เข้าไปฟาร์มได้เลยแบบนี้นะครับผมแล้วทำการแปลร่างเป็นเจ้าฮิวแมงกะซอเหมือนเดิมนะครับผมตัว bug ในการฟาร์ม Omini X นะครับผมโอเคเมื่อมอนเกิดแล้วนะครับผมก็ spam skill แบบเดิมได้เลยนะครับผมนี่ skill แซด เอ็กซ์ ซี นะครับแบบนี้ได้เลยนะครับผมก็คือจะฟาร์มเร็วขึ้นแบบสามล้านเปอร์เซ็นต์นะครับผมนี่เป็นไง ชิวจัดท่านผู้ชมบับบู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 บับโอเค wave สี่เลยนะครับผม wave ตัวนี้รู้สึกว่าจะเลือดประมาณ สี่พันห้าร้อย นะเป็นตัวอยู่ในภาค Omniverse อ่ะผมไม่รู้มันชื่ออะไรอ่ะใครรู้ก็คอมเมนต์ด้วยนะครับเป็นตัวแบบว่าทรงแบบ ทรงแบบว่านักกล้ามเด็กแว้นอ่ะผมไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไรท่านผู้ชมแบบเพียวพังอ่ะเออหัวทรงผมเพียวพังท่านผู้ชม โอเคให้เราฟาร์มแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมโอเคนี่โอเคก็จบดันแล้วนะครับสำหรับดาบที่มันจะ drop นะครับมันก็จะขึ้นตรงนี้นะครับเป็นโต๊ะเป็นโต๊ะเนาะแบบนี้เนาะใครที่อยากจะเก็บก็มาเก็บได้นะครับผมถ้าใครดวงดีนะโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมให้ท่านผู้ชมฟาร์มดันนี้ไปจนถึงเลเวล หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับผมดันต่อไปนะครับก็คือดันเลเวล หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ที่เราต้องไปฟาร์มต่อนั่นเองนะครับก็คือดันของเจ้าไดอากอนนะครับผมเราก็ต้องกลับโลกเนาะโอเคสำหรับเทคนิคในการกลับโลกนะครับผมมีเทคนิคดีๆอยู่นะครับท่านผู้ชมแปลงร่างเป็นนาโนเมกนั่นเองนะครับผมผมจะหานาโนเมกก่อน นาโนเมกไหนวะนาโนเมกนาโนเมกโอเคให้ท่านผู้ชมแปลร่างเป็นเจ้านาโนเมกตัวนี้นะครับให้ทำการกด M นะครับผมนี่นี่เป็นไง warp กลับมาที่โลกเลยนะครับผมสำหรับเทคนิคนี้ก็เอาไปใช้กันได้นะครับผมนี่ดันต่อไปก็คือดันเลเวล หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับเมื่อเรา warp กลับมาที่โลกแล้วครับให้เราหันหลังนะครับจะเจอกับเจ้ายานช่างประปาแบบนี้นะครับให้ท่านผู้ชมตรงไปเลยนะครับผม โอเคจะไปที่ดันของเจ้าไดอากอนกันนะครับผมโอเคให้ท่านผู้ชมบินตรงมาตรงนี้นะครับผมแล้วก็จะเจอกับอ่าเขาเรียกว่าอะไรเป็นหน้าผาแบบนี้นะครับแล้วก็บินลงมาข้างล่างนะครับมันจะอยู่แถวๆตรงนี้เนี่ยเจอละมันจะเป็นแบบนี้เลยนะครับจะมีเอ่อวงกลมสีเหลืองแบบนี้นะครับสำหรับดันนี้นะครับมีโอกาส drop ดาบแอสคารอนด้วยนะครับผมโอกาส drop หนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็จะคล้ายๆกับดาบที่ผมมีอยู่นะครับแต่อันนี้คือ Dark แอสคารอนเนาะสำหรับเจ้าดาบแอสคารอนนะครับก็คือแนะนำให้เก็บนะครับถ้าใคร drop เนาะแต่ถ้าใครไม่ drop ก็ใช้บริการร้านซีฟิล์มช็อปได้นะครับผมตัวที่ผมแนะนำให้ใช้ก็คือเจ้าฮิวแมงกะซอเหมือนเดิมนะครับผมตัว bug นั่นเองครับโอเคแบบนี้นะครับสแปมไปปุ๊บปั๊บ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 แบบนี้นะครับผมชิวๆเลยนะครับผม โอเค ตอนนี้ผมก็ถึง wave ที่ ห้า แล้วนะครับ ไอปลาหมึกออกมาแล้ว ก็กระโดดสแปมไปเลยแบบนี้นะครับ ไม่ต้องไปกลัวมันนะครับผม นี่เป็นไง ปุ๊บปั๊บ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 ยิ่งเรากดเร็วแค่ไหน damage เราก็จะยิ่งเร็วมากขึ้นนะครับผม ก็จะรีบเคลียร์ wave ได้ไวมากขึ้นนะครับ โอเค ก็ให้เราฟาร์มดันนี้นะครับผมไปจนถึงเลเวล สามพัน เลยนะครับ เพราะว่าดันนี้ก็คือดันสุดท้ายแล้วนะครับ ถ้าใครดวงดี drop ดาบแอสคารอนนะครับผมก็จะขึ้นบริเวณแถวๆนี้นะครับผมเป็นดาบปักอยู่บนศิลาสีทองเนาะก็เฟี้ยวเลยนะครับก็กด E เก็บได้เลยนะครับผมก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับดันเลเวล หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ เนาะให้เราฟาร์มไปจนถึงเลเวล สามพัน เลยก็คือเลเวลตันนั่นเองนะครับผมแต่ถ้าใครขี้เกียจนะครับผมก็ใช้บริการร้าน CFILM Shop ได้นะครับผม CFILM Shop จัดให้แน่นอนนะครับเรื่องการฟาร์มเวลนะครับผมและมาถึงเรื่องสุดท้ายแล้วนะครับผมเรื่องนาฬิกา Potis Anti Era นี้นะครับผมก็ผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้บนตัว i ขวามือด้านบนได้เลยนะครับสำหรับวิธีการทำนาฬิกาเจ้าตัวนี้นะครับผมสำหรับนาฬิกาตัวนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็จะเพิ่มเลือดเอเลี่ยนประมาณ สองร้อย แค่นี้นะครับแล้วก็เพิ่มความเร็วในการวิ่งประมาณ สองเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าแล้วก็ความเร็วในการกระโดดนะครับผมประมาณนี้นะครับผมเจ้า Potis Anti Era เนาะที่จริงนะครับก็จะมีอีกเรื่องนึงนะครับก็คือเรื่องการทำเอเลี่ยน X เรื่องการซื้อ hoverboard เรื่องการซื้อสัตว์เลี้ยงนะครับผมสำหรับการซื้อสัตว์เลี้ยงนะครับก็อยู่ใต้ดินนะครับก็คือร้านค้าแพ็กมานั่นเองครับก็สามารถบินลงไปซื้อได้เลยนะครับผมก็เคยทำคลิปไปแล้วนะครับก็สามารถไปหาดูได้เนาะส่วนเรื่อง hoverboard นะครับผู้ชมตามผมมาเลยนะครับก็จะอยู่แบบแถวบริเวณหลังตึกทองแบบนี้นะครับ โอเค บินตรงมาได้เลยนะครับผมโอเคสำหรับเจ้า hoverboard ก็ประมาณนี้นะครับผมนี่ก็สามารถมาซื้อได้เลยนะครับโอ้เลยเลยก็จะมีทั้งหมดอ่าห้าระดับนะครับก็ประมาณนี้นะส่วนเรื่อง เอ เอ เอ็กซ์ นะครับก็สอนไปอีกแล้วนะครับผมก็สามารถไปดูบนตัวไอขวามือด้านบนได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมทำการใส่ไว้ให้นั่นเองนะครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับคลิปนี้นะคลิปนี้ก็จะยาวหน่อยนะครับผมไม่เคยทำคลิปยาวขนาดนี้เลยนะครับก็คงจะมีประโยชน์กับผู้ชมมือใหม่ไม่มากก็น้อยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ละกันนะครับถ้าใครอยากรู้ข้อมูลอะไรก็สอบถามใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะครับก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเพราะคลิปนี้ผมทำยาวจริงนะครับผมไม่เคยทำคลิปยาวขนาดนี้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายอย่าลืมนะครับถ้าใครทำอะไรไม่ได้ก็อย่าลืมมาใช้บริการร้านซีฟิล์มช็อปกันเยอะๆนะครับจุ๊บ